ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทำแบบขุดหินแล้วสุ่มแร่ให้เรานั่นเอง ก็สำหรับใครที่อยากดูก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับว่าจะทำยังไงเนาะ ขั้นแรกผมให้เราผม พิมพ์ผมทับ slash give at p command block ประมาณนี้เลยเนาะอือฮึ แล้วก็กด enter ไปก็จะได้มานะจากนั้นเราก็ เอาไปก่อนหนึ่งครับผม นะครับก็จะใช้เป็น test for at e type เท่ากับ item name ครับผม name เท่ากับ cobblestone นะครับผมประมาณนี้เลยครับ repeater เอาไว้ active นะครับก็ประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็ให้เรานำกล่องมานะกล่องอือฮึ หนึ่งกล่อง ประมาณนี้นะแล้วก็วางต่อต่อกันประมาณนี้เนาะ แล้วนะครับก็เป็นเชียร์เอาไว้คอนนะอืมแล้วก็จะใช้เป็นในส่วนของ โคลนนะครับผมโคลน อ่ะเราใช้คำว่าโคลนนะครับผมแล้วก็ ขีดหนึ่งขีดสองรอบนะครับผมอ่ะ แล้วก็มาดูพิกัดนะครับผมหนึ่งตอนเราก็เพิ่มมาหนึ่งครับผมเป็นอาเซตเนาะ หนึ่งขีดลบหนึ่งประมาณนี้อือฮึ แล้วก็วางกล่องไปเลยแล้วก็ให้เรานำไอเทมที่เราต้องการที่จะให้สุ่มนะ ก็ถ้าเกิดคุณจะใช้เป็นหินเราก็ต้องมาแก้ชื่อเลยเนาะ ก็จะแก้ชื่อเป็นหินนะ stone เฉยๆก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ถ้าอยากได้แร่อะไรก็นำนำมาเลย นะครับผม แนะนำให้ใส่อย่างละหนึ่งเนาะ มันจะไม่ได้ error จะใส่เยอะก็ได้นะอ่ะใส่ให้มันเยอะๆเลย ก็ปรับเป็นเชียนคอนไว้ที่ set block ครับผม แค่ศูนย์ destroy ประมาณนี้เนาะเราก็ปิดไป แล้วก็ วางมาครับผม ใส่เป็น tp at e type เท่ากับ item dot name name ครับผม name ไม่เท่ากับ seed นะแล้วก็จะใช้จะใช้เป็น dot c เท่ากับหนึ่งแล้วก็รัศมีนะ สามประมาณนี้แล้วก็ ให้มันไปหาที่ cobblestone นะครับผมอ่ะแล้วก็ ใช้เท่ากับ item dot name เท่ากับ cobblestone นะครับผมประมาณนั้น ประมาณนี้เนาะแล้วก็วางมาหนึ่งครับผม เราก็รีบๆหน่อยเนาะแล้วก็จะใช้เป็น q at e type เท่ากับ item name เท่ากับ cobblestone ประมาณนี้เนาะ อือ ก็ปิดไป แล้วก็ วางมาอีกหนึ่งครับผมแล้วก็จะใช้เป็น q s e ใช้เท่ากับ item dot เท่ากับสิบไปเลยเนาะอืมประมาณนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวลองโยนหิน test ก่อนฮะ ก็จะได้มาประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราลองทดสอบระบบกัน เราก็ทำเป็นที่ขุดหินง่ายๆเลยเนาะ stone โอเค มา เดี๋ยวเราจะลองดูกันครับผม โอ้ยมาแจ้งเตือนอะไรตอนนี้เนี่ย อือฮึเราก็ลองขุดกันอ้าว ไม่ใช่ game mode สี่ game mode survival โอเค อ่ะก็จะได้เนาะ สังเกตว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะ วิธีการแก้ง่ายๆเลยเนาะ ก็ แนะนำนะผมให้ใส่ไอเทมแค่ชิ้นเดียวนะ อือฮึ อ่ะ หรือถ้าจะใส่ถ้าจะใส่มากกว่าหนึ่งก็แค่ ให้เราผมแก้ชื่อนะครับผมอ่ะให้มันไม่ซ้ำกันนั่นแหละ อ่าโอเคก็จะได้แล้วเนาะนี่ประมาณนี้เลย ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ